สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ไม่นานนักมู่หยุนหยูก็กลับมาพร้อมกับสีหน้าประหลาดใจ ความโกรธบนใบหน้าของเธอหายไป ถูกแทนที่ด้วยสิ่งแปลกๆดูเหมือนว่าจะมีกลิ่นอายของความอยากหัวเราะ เพราะจู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้ว่าคนที่ขึ้นชื่อได้ว่าซึมเศร้าที่สุดไม่ควรเป็นตัวเองแต่ควรเป็นศิษย์พี่ของเธอที่รับผิดชอบห้องการเรียนรู้ต่อสู้ที่แท้จริง มู่เอินชิงได้พาลูกศิษย์ไปเรียนรู้เปิดเชิงปฏิบัติมากมายและผลลัพธ์ของการพัฒนาก็เป็นเช่นนั้น ซึ่งสามารถอธิบายได้ทีละขั้นตอนเท่านั้นแต่คราวนี้ถังซานได้ทำสิ่งที่เขาไม่ได้ทำมาหลายปีแล้ว เด็กอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้น นอกจากนี้ถังซานเองก็อยู่ในระดับที่หกความเร็วของการพัฒนานี้ช่างน่ากลัวจริงๆ เอาละวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้และเพิ่มน้ำหนักให้ทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศักยภาพของทุกคนจะต้องถูกกระตุ้นให้ดีขึ้น มู่ยุนหยูออกคำสั่งวันนี้ เมื่อได้ยินว่าเพิ่มน้ำหนัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนที่เคยตื่นเต้นมาก่อน ก็รู้สึกขมขื่นขึ้นมาทันที แต่พวกเขาก็สามารถทำตามคำแนะนำของอาจารย์ได้เท่านั้น ถังซาน มานี่ก่อน มู่ยุนหยูหยุดถังซาน คนอื่นๆไปออกกำลังกายกันหมด ส่วนถังซานได้อยู่ต่อ มู่ยุนหยูมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า ใบหน้าของเขาดูแปลกเล็กน้อยและจางเฮาซวน ก็ยังไม่จากไปและกวนหลงเจียงก็กลับมาเช่นกัน ในเวลาเดียวกันอาจารย์ทั้งสามก็เฝ้าดูอย่างตรงไปตรงมาแม้ว่าในอดีตชาติเขาเป็นราชาแห่งเทพก็ตาม แต่ตอนนี้ถังซานกลับรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย อาจารย์มีอะไรอีกงั้นเหรอ ข้าไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการฝึกกายภาพงั้นเหรอ ถังซานชี้ไปที่เพื่อนร่วมชั้นที่ค่อยๆจากไป มู่ยุนหยูกล่าวว่า เจ้าอยู่ที่ระดับที่หกจริงๆงั้นเหรอ ถังซานพยักหน้าเงียบๆ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น มุมปากของมู่ยุนหยูกระตุก อายุเก้าขวบ เด็กอายุแค่เก้าขวบเท่านั้น เราควรจะรู้ว่าในฐานะอาจารย์ เธออยู่แค่ระดับที่เจ็ดเท่านั้น แม้ว่าระดับหกถึงระดับเจ็ดจะเป็นการข้ามชั้นที่ยาวไกล แต่เธอก็อายุ ยี่สิบหก ปีแล้ว และเธออยู่ในอันดับที่เจ็ดเท่านั้น ถังซาน ยังมีอายุที่ห่างไกลจากเธอมาก กวนหลงเจียงพึมพำว่า สำหรับระดับของถังซานนั้นอยู่ในระดับที่หกอ่านไปพัฒนาไปสู่ระดับที่สี่เมื่อพิจารณาจากสิ่งนี้กูรีก็น่าจะก้าวหน้าไปสู่ระดับคอขวดเหมือนกันเฉิงจือเฉิงไม่มีความก้าวหน้าแต่ครั้งนี้ผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นมีมากมายภายใต้การสะสมไม่น่าจะใช้เวลานานในการเข้าสู่ระดับที่ห้าปิงจียังกล่าวด้วยว่ารางวัลนี้ยอดเยี่ยมแม้ว่าประสบการณ์นี้จะอันตรายแต่ก็เป็นเรื่องจริง มู่ยุนหยูกล่าวกับถังซานว่าแม้ว่าเจ้าจะเข้าสู่ขั้นที่หกแล้วสิ่งที่ข้าต้องบอกเจ้าก็คืออย่างน้อยอีกห้าปีอย่าพยายามโจมตีขั้นที่เจ็ดร่างกายของเจ้าในปัจจุบันยังไม่พัฒนาเต็มที่ดังนั้นจงพัฒนาร่างกายของเจ้าต่อไปเป็นไปได้มากที่สายเลือดจะทำลายเจ้าจากนั้นเจ้าก็จะต้องตายเจ้าเด็กน้อยอย่าหุนหันพลันแล่นแต่เพื่อประโยชน์ของชีวิตเจ้าเองเจ้าจงจำไว้ ครับผมอาจารย์โม่ข้ารู้สึกแบบนั้นจริงๆดังนั้นข้าต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางกายและภาระทางกายครั้งนี้ข้าสามารถฝ่าด่านไปยังระดับหกได้เพราะความบังเอิญตอนที่ข้ากำลังต่อสู้อยู่นั้นข้าได้รับพลังจากเสือติดปีกพลังลมปราณบางส่วนเข้าสู่ร่างกายของข้าและข้าไม่รู้ว่ามันทะลุผ่านได้อย่างไรแต่ตอนนี้ข้ารู้สึกเจ็บปวดที่เส้นลมปราณเป็นระยะระยะและร่างกายของข้าก็รู้สึกหนักอึ้งเล็กน้อยข้าเกรงว่าร่างกายของข้าจะอบอุ่นได้เพียงชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดท่าทีของมู่ยุนหยูก็ดูอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดถ้าเจ้ารู้ตัวก็ดีแล้วต่อไปก็ให้สะสมสร้างรากฐานให้มั่นคง ตกลงครับถังซานตอบตกลงอีกครั้งมู่ยุนหยูหันศีรษะและมองไปที่กวนหลงเจียงที่อยู่ข้างๆเธอเด็กคนนี้อยู่ในระดับหกจริงๆงั้นเหรอกวนหลงเจียงมองดูเธอจากนั้นมองไปที่จางเฮาซวน จางเฮาซวนยังคงมีรอยยิ้มอันน่าหลงใหลบนใบหน้าของเขาพวกเขารู้สึกทันทีว่าจางเฮาซวนรู้แล้วว่าถังซานมีศักยภาพแบบนี้หรือไม่หากไม่ใช่เพราะการแปลงร่างปีศาจพวกเขาคงจะสงสัยว่าถังซานเป็นลูกนอกสมรสของจางเฮาซวนหรือไม่ เอาละเอาละเจ้าสามารถเข้าร่วมการฝึกกายภาพได้เช่นกันเมื่อเร็วนี้ให้กินเนื้อเสือและสัตว์ประหลาดให้มากขึ้นเจ้านำเลือดของสัตว์ประหลาดเลือดของเสือติดปีกกลับมาเจ้าก็เก็บมันไว้ใช้เองและใช้มันเพื่อบำรุงร่างกายของเจ้านอกจากนี้สัตว์ประหลาดระดับเจ็ดขึ้นไปสัตว์ประหลาดมีเม็ดยาภายในเจ้าสามารถพิจารณาเก็บเม็ดยาภายในของเสือระดับที่เจ็ดไว้ใช้ได้เองพวกมันทั้งหมดเป็นคุณสมบัติลมมันอาจจะพัฒนาการควบคุมเจ้าเหนือธาตุลมได้ในระดับหนึ่งและแม้แต่การควบคุมธาตุลมในร่างกายด้วย หัวใจของถังซานสั่นไหวแต่เขาพูดทันทีว่าเลือดของสัตว์ประหลาดข้าจะเก็บไว้ใช้เองแต่เม็ดยาภายในนั้นเอาไปขายเถอะยังไงเราก็ได้มันมาด้วยกัน เหตุผลที่สัตว์ประหลาดระดับที่สูงกว่าระดับที่เจ็ดนั้นมีค่าก็เพราะว่ามันมีเม็ดยาแปรธาตุภายในซึ่งเป็นร่างกายพลังงานที่มั่นคงแม้ว่าสัตว์ประหลาดระดับที่เจ็ดจะไม่เพียงพอที่จะใช้เม็ดยาแร่ธาตุภายในเพื่อโจมตีอย่างรุนแรงแต่เม็ดยาแร่ธาตุภายในนั้นเป็นขั้นพื้นฐานเป็นแก่นแท้ของการฝึกฝนของพวกมันเองนอกจากนี้ยังเป็นตำแหน่งที่มีค่าที่สุดในสัตว์ประหลาดระดับที่เจ็ดอีกด้วย กวนหลงเจียงกล่าวว่าเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์การต่อสู้ของเจ้าแล้วเจ้าไม่ควรที่จะคัดค้านถังซานกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่าข้าทำไม่ได้ขายให้ทุกคนเถอะท่านอาจารย์ข้าเพิ่งจะก้าวไปสู่ระดับที่หกและตอนนี้ถ้าข้ารับเม็ดยาธาตุของเสือติดปีกร่างกายของข้าคงไม่สามารถทนได้ข้ายังคงต้องฝึกฝนร่างกายก่อนให้แข็งแกร่งขึ้น ส่วนเม็ดยานี้อาจมีโอกาสได้ในอนาคตเอาละถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าฝึกฝนให้ร่างกายให้แข็งแกร่งก่อนเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญที่สุด จางเฮาสวนเข้าใจอย่างเลือนลางว่าทำไมถังซานจึงต้องการที่จะปฏิเสธเม็ดยานี้เด็กคนนี้มีความสามารถพิเศษมากกว่าหนึ่งอย่างและยากที่จะบอกว่า เม็ดยานี้จะมีประโยชน์กับเขาหรือไม่ ถังซานคิดอย่างนั้นจริงๆเขาไม่ได้สนใจที่จะฝึกฝนร่างกายธาตุลม ตราบใดที่พลังจิตของเขาแข็งแกร่งเพียงพอเขาก็สามารถแสดงความสามารถที่ไม่ด้อยไปกว่าร่างกายธาตุลมได้และเมื่อเขาฝึกฝนจนกลายเป็นร่างกายธาตุลมคุณสมบัติทางกายภาพของเขาจะถูกแปลงเป็นคุณสมบัติลมอย่างมากซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการมู่หยุนหยูกล่าวว่านอกจากนี้เจ้าควรจะรู้ว่ารากฐานของเจ้าไม่มั่นคงเจ้าควรออกกำลังกายด้วยน้ำหนักด้วยนอกจากเจ้าอยู่ในระดับที่หกแล้วควรเพิ่มน้ำหนักเป็นสองเท่า ตกลงครับถังซานหันหลังกลับและเดินขึ้นภูเขาพร้อมกับสัมภาระอันหนักอึ้งเมื่อมองไปที่ด้านหลังของเขากวนหลงเจียงอดไม่ได้ที่จะพูดว่า เด็กคนนี้เป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเพียงสายเลือดของหมาป่าวายุแต่เขาสามารถเลื่อนตำแหน่งได้รวดเร็วมากและข้าได้ยินปิงจีพูดมาว่าในแง่ของการควบคุมธาตุเขายังให้คำแนะนำปิงจีมากมายซึ่งทำให้ปิงจีเข้าใจอะไรได้มากขึ้น จางเฮาส่วนยิ้มและกล่าวว่า ถ้าเขาไม่ได้ค้นพบพรสวรรค์ของเขาเจ้าคิดว่าข้าจะยอมรับลูกศิษย์คนนี้ได้อย่างง่ายดายหรือไม่ เมื่อเห็นว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาแล้วกวนหลงเจียงก็พูดด้วยความโกรธว่าครั้งนี้เจ้าประสบความสำเร็จในการผจญภัยครั้งนี้เจ้าอยากจะลองไปอีกครั้งไหมข้าอยากจะดูว่าเจ้าจะอธิบายให้องค์กรฟังยังไง จางเฮาส่วนยิ้มและกล่าวว่าเอาละเอาละเราจะไปในอนาคตแต่ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ดวงตาของกวนหลงเจียงกรอกไปมา แน่นอนมันจะต้องปลอดภัยไว้ก่อนแม้ว่าครั้งนี้จะอันตรายก็ตาม ดังที่ถังซานบอก ภายใต้แรงกดดันภายนอก การกระตุ้นที่รุนแรงผลที่ได้ก็ค่อนข้างดี ถังซานได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับที่หก และอ่านไปก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับที่สี่เช่นกัน กูรียังไม่ฟื้นขึ้นมา ปิงจีและเฉิงจือเฉิงก็ได้รับผลประโยชน์มากมายเช่นกัน หลังจากนี้ผลที่ได้ควรจะดีขึ้นดูสิ วิธีการต่อสู้แบบนี้ดีจริงๆ สำหรับการเติบโตของเด็กๆ ข้าคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำคือการพัฒนาแนวทางนี้ ไม่ใช่ที่จะปฏิเสธมันไปเลยใช่ไหม จางเฮาซวนจ้องมองเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่า เมื่อวานนี้ข้าก็บาดเจ็บจริงๆ ข้าไม่ได้แกล้งบาดเจ็บเพราะฉะนั้นข้าไม่ได้ปฏิเสธพวกเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เอาละถ้าอย่างนั้นเจ้ายุ่งอยู่ไหม ข้าจะไปหาอ่านไป กวนหลงเจียงหันหลังแล้วจากไป สำหรับกูรีก็ตื่นขึ้นในคืนนั้นเช่นกัน แต่การใช้พลังจิตของเขานั้นร้ายแรงมากและระดับการฝึกฝนของเขาก็ไม่ฟื้นฟูขึ้น จำเป็นต้องปรับลมหายใจด้วยการทำสมาธิ ถังซานและคนอื่นๆออกตามล่าเนื้อสัตว์ประหลาด พวกเขานำมันกลับมาและอาสาส่วนหนึ่งให้แก่พวกเขาและส่วนหนึ่งที่เหลือส่วนใหญ่ขายให้กับสถาบันการศึกษาโดยตรง สกุลเงินทาสถูกแลกเปลี่ยนอูปิงจียังจัดการกับส่วนอื่นๆของสัตว์ประหลาดอีกด้วยและจะใช้เวลาประมาณ สองสาม วันจึงจะลงตัว ถังซานดูเป็นคนเรียบง่ายมาก เข้าชั้นเรียนและฝึกฝนทุกวัน เพื่อรักษาระดับการฝึกฝนของเขาที่เพิ่งจะถึงระดับที่หก ฝึกฝนลมปราณเฉียนเทียนเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น อีกสองวันต่อมาข่าวดีก็มาถึงทีละข่าว กูเรและเฉิงจือเฉิงทะลุถึงขั้นที่ห้า ทีมห้าคนของถังซานที่ไปล่าสัตว์มาก่อนนั้น ยกเว้นอูปิงจีที่เพิ่งเข้าสู่ระดับที่หก คนอื่นๆทั้งสี่คนล้วนก้าวหน้าณจุดนี้ สถาบันการศึกษาได้ตระหนักถึงวิธีการฝึกฝนภาคปฏิบัติของพวกเขาอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าจะอันตรายแต่ผลลัพธ์ก็ยิ่งใหญ่มากจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิวัฒนาการแบบคู่ขนานของการแปลงร่างจิ้งจอกสวรรค์และการแปลงร่างของจระเข้กาลเวลา ทำให้โรงเรียนแห่งการไถ่ถอนทั้งหมดเปล่งประกายอย่างแท้จริงสำหรับถังซานและพวกเขาทั้งห้าคน ถึงเวลาที่จะทำให้พวกเขาตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นแล้ว ไปกันเถอะศิษย์พี่ใหญ่บอกให้พวกเราแบ่งเงินกัน อ่านไปและวิ่งเข้าไปในหอพักของถังซาน ดึงเขาขึ้นแล้วออกไป เมื่อพวกเขามาถึงห้องของอูปิงจี กูเรและเฉิงจือเฉิงก็มาถึงแล้ว ใบหน้าของหลายๆคนต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อ่านไปถูมือและพูดด้วยรอยยิ้มว่าศิษย์พี่ใหญ่ เราจะแบ่งกันได้มากเท่าไหร่ ฮ่าฮ่า ข้ารอแทบไม่ไหวแล้ว อูปิงจียิ้มและพูดว่าทุกคนมาที่นี่พร้อมกันแล้วสินะ ข้าจะให้รางวัลแก่พวกเจ้าครั้งนี้ เราได้ล่าสัตว์ประหลาดทั้งหมด ยี่สิบ ตัว รวมถึงเสือติดปีกที่อยู่จุดสูงสุดของระดับที่เจ็ดและเสือติดปีกที่อยู่จุดสูงสุดของระดับที่หก ส่วนที่เหลือล้วนแต่เป็นสัตว์ประหลาดในระดับที่ห้าและต่ำกว่านั้นสิ่งที่มีค่าที่สุดในสัตว์ประหลาดคือเม็ดยาหรือแก่นแท้แห่งธาตุภายในของสัตว์ประหลาดระดับที่เจ็ดตามด้วยเกล็ดผิวหนังเส้นเอ็นกระดูกและสัตว์ประหลาดพิเศษที่มีลักษณะเฉพาะของตัวมันเองข้าจะไม่แนะนำราคาให้พวกเจ้าทราบทีละตัวเนื้อและกระดูกสัตว์ประหลาดถูกนำไปโดยสถาบันการศึกษาเนื่องจากถูกขายให้สถาบันศึกษาโดยตรง ดังนั้นจึงมีส่วนลดสถาบันการศึกษานำไปในราคาส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาตลาด หากเรากำจัดเนื้อสัตว์ประหลาดจำนวนมากขนาดนั้นด้วยตัวเองในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ราคาตลาดเนื่องจากมีมากเกินไปนอกจากนี้ยังสะดวกสำหรับสถาบันการศึกษาที่จะเอาไปโดยตรงดังนั้นข้าจึงเป็นคนตัดสินใจ เลือดของสัตว์ประหลาดนั้นถูกเก็บรักษาไว้หลังจากที่สถาบันการศึกษาได้จัดเตรียมไว้อย่างสม่ำเสมอแล้วเลือดนั้นถูกนำไปใช้เพื่อมอบกระดูกที่แข็งแกร่งห้าชิ้นให้กับเราและใช้เลือดของสัตว์ประหลาดเพื่อปรับสภาพร่างกายนั้นเป็นวิธีการฝึกฝนที่ฟุ่มเฟือยมากโชคดีที่เลือดสัตว์ประหลาดที่เราได้มาในครั้งนี้มีอยู่มากมายการปรับเปลี่ยนนั้นน่าจะใช้เวลาสักหน่อยแต่ทว่าผลประโยชน์นั้นเป็นของเรา ส่วนที่เหลือขายหมดแล้วเปลี่ยนเป็นเงินได้มีเหรียญธาตุทั้งหมดยี่สิบแปดเหรียญเดิมทีมีสิบเจ็ดเหรียญและผู้นำเขตอนุมัติพิเศษให้เพิ่มเป็นยี่สิบแปดเหรียญตามที่เราบอกก่อนออกเดินทางเราแบ่งเท่าๆกันทุกคนเอาเหรียญธาตุทั้งห้าไปก่อนขณะที่เขาพูดเขาก็หยิบถุงออกมาและเขย่ามันต่อหน้าเขาทันใดนั้นเหรียญธาตุก็กลิ้งลงมาจากถุงเหรียญธาตุทั้งยี่สิบแปดเหรียญปรากฏขึ้นและความผันผวนของธาตุทั่วทั้งห้องก็รุนแรงขึ้นนี่เป็นเงินจำนวนมากจริงๆยกเว้นถังซานแล้วพวกเขาไม่เคยเห็นเงินจำนวนมากขนาดนี้มาก่อนนี่ไม่ใช่เหรียญปีศาจหรือเหรียญหลิงซีแต่เป็นเหรียญธาตุพลังการซื้อขายของเหรียญธาตุนั้นน่าทึ่งมากและมีผลดีมากเมื่อใช้เพื่อช่วยในการฝึกฝนและมันเป็นสมบัติล้ำค่าในตัวมันเอง เหรียญธาตุเหล่านี้มีคุณลักษณะหลากหลายและไม่สม่ำเสมอมาเลือกกันเถอะข้าต้องการเหรียญธาตุน้ำแข็งทั้งหมดเจ้าเลือกอันอื่นก่อนคนหนึ่งจะได้ห้าอันก่อน ทั้งสี่คนมีความสุขและแต่ละคนก็รับไปคนละห้าอย่างคุณสมบัติไม่ได้สำคัญสำหรับพวกเขามากนักการฝึกฝนด้วยสกุลเงินเหรียญธาตุนั้นฟุ่มเฟือยเกินไปและคนส่วนใหญ่จะไม่ทำเช่นนี้ หลังจากที่พวกเขารับมันเสร็จแล้วยังมีเหรียญธาตุอีกสามเหรียญที่อยู่เหลืออยู่บนโต๊ะ อูปิงจีกล่าวว่าถังซานเอาเหรียญทั้งสามธาตุนี้ไปอะไรนะพี่ใหญ่มันไม่ใช่แบบนี้ถังซานมองดูพี่ใหญ่ด้วยความตกตะลึงจากนั้นพูดขึ้นว่าพี่ใหญ่ท่านเอามันไปซื้อของให้ทุกคนสิ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ